ครับสวัสดีนะครับพบกันเช่นเคยนะครับกับ ดูพระสไตล์เหลาปราจีนนะครับดูพระแท้เบสิกง่ายๆนะวันนี้ผมพามาดูเป็นเหรียญงูเล็กเนื้อนวะโลหะนะครับ บางคนแยกไม่ออกนะครับแยกไม่ออกนะ งูเล็กผมจะบอกให้นะถ้าศึกษาเป็นเล่นหาง่ายนะครับ นี่เดี๋ยววันนี้จะมาสอนเบสิกเลยเบสิกแบบง่ายๆ จดจำเลยนะครับเนื้อนวะจะมีโค้ดนะครับจำไว้เลยนะครับพี่ๆนวะจะมีโค้ดนะครับต่อเป็นตัวอะนะครับนวะเงินทองคำจะมีโค้ด จำไว้เลยนะครับทองแดงไม่มีโค้ดกระไหลไม่มีโค้ดนะครับลงยาไม่มีโค้ดจะมีนวะขึ้นไป จะมีนวะขึ้นไปนะครับ หยิบผมจะบอกให้นะพระพวกนี้นะหยิบมาไม่ต้องส่องเลยพี่ๆเชื่อไหม สไตล์ผมนะหยิบมาปุ๊บเนี่ยพี่ๆดูผิวเลยนะนวะก็จะมีเอกลักษณ์ผิวของเขาแบบแซมๆผิวไฟผิวไฟ ผิวแบบนวะอะไรผิวมันจะน้ำตา พระเนื้อพระจะน้ำตาลผิวจะออกแดงๆส้มๆแดงๆ แดงๆออกเพิงๆนะครับเห็นไหมพี่ๆหยิบมาจำไว้เลยแบบเนี้ยแท้เลย แท้เลยหยิบมาปุ๊บเฮ้ยแซมๆองค์พระแท้เลย เพราะว่าของเก๊มันจะเป็นไม่มีผิวไฟของเก๊นะครับไม่มีผิวไฟนะครับที่พบเจอไม่มีผิวไฟนะครับคือหยิบมาเป็น ทองแดงปกติเลยไม่ขึ้นผิวม่วงผิวอะไรไม่ขึ้นนะครับ จะขึ้นเป็น ที่ของเก๊ที่ผมเจอนะจะขึ้นเป็นเหมือนทองแดงต่อโค้ดธรรมดานะครับเนี่ย นี่ผมพามาดูนี่ สองโค้ดนะครับนี่เห็นนะในโค้ดเขาจะมีเสี้ยน แป๊บหนึ่งนะครับขยับกล้องนิดหนึ่ง ในโค้ดจะมีเสี้ยนนี่เห็นนะ นี่นะครับนวะเห็นนะ นี่จะมีขีดตรงนี้จะเป็นบล็อกนะครับบล็อกบังคับเขาจะเห็นนะ ด้านหลังจะมีเส้นสายฝนทะแยงลงมานะครับนี่ เส้นสายฝนทะแยงลงมานะครับสำหรับเนื้อนวะนะนวะเงินทองคำมีหมดนะครับ นี่เห็นนะหยิบมาผิวแบบนี้แท้เลย ผมจะบอกให้ไม่ต้องส่องเลยหยิบมาแบบนี้แท้เลย จำไว้เลยนะพี่ผิวพระเป็นสิ่งที่ทำไม่ได้นะครับ ทำได้ก็ไม่ใกล้เคียงนะครับผมบอกให้เลยนะ นี่ทำได้ก็ไม่ใกล้เคียงนะครับเพราะถ้าทำได้แล้วเขาไปทำพระแพงๆขายกันแล้วนะครับ นี่ผิวพระพวกนี้นะเห็นไหม หยิบมาเบสิกนวะเลยนะครับนี่ดูโค้ดนะครับในโค้ดจะมีเสี้ยนบางๆนี่แล้วก็จะมีขีดนะครับขีดตรงมือหลวงพ่อด้านหลังเหมือนเดิมเป็นบล็อกบังคับ นี่เป็นเส้นเนี่ยนะสายฝนเลยนะครับปั๊บปั๊บนี่ มาดูตัวตัดกันนะครับนวะนะ เหมือนกันผมจะบอกให้เหมือนกันนวะเงินทองคำเหมือนกัน ให้ผมมีทองแดง โอ้โหเสียดาย มีทองแดงแต่ดันเลี่ยมไว้นะ มีทองแดงแต่ดันเลี่ยมไว้นะ นี่เห็นนะ เราว่าเห็นไหมพี่ตัวตัดเขาจะ ถ้าสไตล์ผมนะ สไตล์ผมเรียกนะผมเรียกตัดหมดก็คือตัดขาดอ่ะ เขาจะไม่มีไว้ดึงเลยนะครับนี่เห็นนะ ตัดขาดแบบนี้นะครับแบบนี้นะ แป๊บนึงนะครับแป๊บนึงนะครับ นี่ตัดขาดแบบคือตัดหมดเหรียญเลยพี่ๆดูเห็นนะ ตัดหมดเหรียญเลยจะมีบางส่วนที่แหว่งมั่งนะครับแต่ส่วนมาก เห็นนะตัดหมดเหรียญเลยนะครับนี่ตัวตัดนะครับนี่เดี๋ยวผมหาตัวจุด ตรงนี้ได้ไหม อันนี้กล้องไม่ค่อยเป็นใจ นี่นะครับจะเป็นลักษณะนี้ซะส่วนใหญ่นะครับ นี่วันนี้กล้องไม่ค่อยเป็นใจเลยนี่ จะเป็นลักษณะนี้ซะส่วนใหญ่แป๊บนึงนะ ผมพยายาม ให้พี่ๆได้ดูกันแบบชัดเจน Full HD นี่เราดูก้นนะครับก้นเว้าเหมือนเดิมนี่ ก้นนะครับ นี่ก้นก็จะเว้านะครับก้นก็จะเว้าเห็นไหม เนี่ยเขาเป็นเหรียญตัดหมดนะครับเห็นไหม เป็นเหรียญตัดแบบสับได้ดีเลยสับปึ้งขาดเลยนะครับเห็นไหม นี่นะครับเห็นไหม เห็นไหมตัวตัดจะคล้ายๆกัน เหมือนกันแต่ว่าคือบางเหรียญต้องบอกว่าฉีดไม่เหมือนกันนะครับก็คือ แบบช่วงจังหวะสับ สับแล้วดึงอะไรอย่างเงี้ยครับพี่นี่เห็นนะ แต่คือแบบเนี้ยแท้เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม เห็นไหมดูง่ายเลยเห็นนะ จะเป็นเหมือนเฟืองแล้วที่ตรงคำว่าหอยหีบหลวงพ่อ ตรงคำว่าหลวงพ่อ นี่จะเป็นเฟืองนะครับเห็นนะ ก็จุดตายได้นะครับเห็นนะ จุดตายได้นะนี่แล้วก็มาตรงหูเจาะ พามาดูหูเจาะนี่ส่วนมากเนื้อเขาจะปิ้นตรงนี้นะครับ นี่ผมสังเกตนะนวะเนื้อจะปิ้นตรงนี้นะ เนื้อนี่จะปิ้นขอบบน จะปิ้นฝั่งนี้นะจะปิ้นฝั่งนี้นะครับเนื้อจะปิ้นฝั่งนี้นะครับ ที่พบเจอนะครับนี่บังคับบล็อก นี่ผิวเผาผิวพรรณ นี่ปิ้นนะครับเนื้อปิ้นนะครับปิ้นเยอะๆตัวตัดเล่นง่ายดูโค้ดนวะนะครับเงินเป็นแบบนี้นะผมจะบอกให้นะเงินตัวตัดแบบนี้นะครับคนละตัวตัดกับทองแดงนะครับคนละตัวตัดนะครับ คนละตัวตัดนะครับแยกต้องแยกนะต้องแยกนะครับคนละตัวตัดนะครับ นี่เห็นไหม เบสิกคือถ้าเป็นตัวตัดทองแดงจ๋าเลยเก๋ เก๋เลย แบบนี้นวะก็จะเป็นตัวตัดแบบนี้นะครับนวะจะเป็นตัวตัด ประมาณนี้ประมาณนี้นะครับประมาณนี้นะครับ นี่นวะจะเป็นตัวตัดประมาณนี้ ที่พบเจอจะเป็นตัวตัดประมาณนี้นะครับ นี่เดี๋ยวให้ดูโอ้โหวันนี้กล้อง ขออภัยด้วยนะ พอดีมีความได้พระมาก็มาลุยให้พี่ๆได้รับดูรับชมนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปดีๆนะ ผมจะบอกให้อีกหน่อยผมกลับมาทำ YouTube แล้วนะครับฝากด้วยนะครับฝากด้วยนะ เพื่อไม่พลาดสิ่งดีๆนะครับเชื่อผม ช่องนี้มีแต่ให้นะครับช่องนี้มีแต่ให้นะ ไม่มีหมกเม็ดนะครับไม่มีหมกเม็ดใดๆนะครับ อ่ะ โอเคครับพี่ๆ ก็ได้ความรู้กันเท่านี้เพียงพอแล้วเนาะ ผมแนะนำไม่ว่าจะเป็นพระใดๆนะศึกษาเหรียญจริง จะโอเคที่สุดนะครับศึกษาเหรียญจริงจะโอเคที่สุดนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้นะครับ ครั้งหน้าเราจะมาทำคลิปดีๆให้พี่ๆได้รับชมกันใหม่นะครับครับสวัสดีครับ